สวัสดีครับผมอาจารย์ Mahakit Lerdcheewanan จากวิทยาลัยดุริยางคศิลป์มหาวิทยาลัยมหิดล วันนี้ผมจะมาตอบคำถามนะครับสำหรับนักเรียนที่กำลังวางแผนจะเริ่มเรียนไวโอลินนะครับหรือว่าอาจารย์บางท่านที่กำลังจะเริ่มสอนนักเรียนคนใหม่นะครับและผู้ปกครองอาจจะมีคำถามให้ ท่านนะครับว่าถ้า เราเป็นคนถนัดซ้ายนะครับเราควรจะถือไวโอลินสลับข้างไหมครับเพราะปกติเราถือไวโอลินด้วยมือซ้ายนะครับแล้วก็ถือโบด้วยมือขวาเนี่ยแต่ถ้าเราเป็นคนถนัดซ้ายเนี่ยเราควรจะสลับข้างไหมถือไวโอลินด้วยมือขวานะครับแล้วก็ถือโบด้วยมือซ้ายนะครับ ไม่ควรครับไม่จำเป็นเลย ทำไมถึงไม่ควรจะสลับครับมีเหตุผลหลักๆ2ข้อนะครับเหตุผลข้อที่1นะครับทำไมเราไม่จำเป็นจะต้องสลับนะครับถ้าเราเป็นคนถนัดซ้ายเพราะว่าการเล่นไวโอลินนะครับประกอบไปด้วย1ตัวไวโอลินนะครับ2ตัวโบนะครับ2ชิ้นนี้ พูดง่ายๆคือแทบจะเปรียบเหมือนเป็นเครื่องดนตรีคนละชิ้นเลยนะครับที่เราต้องเล่นในเวลาเดียวกันเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรง่ายกว่าหรือยากกว่าการสลับไม่ได้ ช่วยให้ง่ายขึ้นถ้าเราเป็นคนถนัดซ้ายนะครับเพราะว่าอย่างผมเนี่ยเป็นคนถนัดขวาผมถือโบด้วยมือขวาถือไวโอลินด้วยมือซ้ายคนอาจจะบอกว่าเพราะฉะนั้นผมก็จะทำมือขวาได้ดีกว่ามือซ้ายใช่ไหมครับแล้วถ้าเกิดเราสลับเนี่ยมันก็คือแค่เปลี่ยนความยากไปจากซ้ายมือไปขวามือก็คือไม่ได้ต่างอะไรเพราะฉะนั้นการสลับข้างเล่นไวโอลินนะครับไม่ได้เป็นประโยชน์ขนาดนั้นนะครับสำหรับคนที่ถนัดมือซ้ายนะครับเหตุผลข้อที่2นะครับเพราะว่าเครื่องดนตรีที่เราใช้เนี่ยออกแบบมาสำหรับให้เล่นไวโอลินด้วยมือซ้ายนะครับแล้วก็ถือโบด้วยมือขวาเท่านั้นนะครับไวโอลินทั่วไปที่เราเห็นตามท้องตลาดนะครับ ไม่สามารถนำมาสลับสายนะครับสลับ chin rest นะครับสลับสายจากสายต่ำไปสูงสูงไปต่ำเปลี่ยนข้างได้นะครับมันไม่ทำง่ายขนาดนั้นครับเรามาลง detail กันนะครับว่าไวโอลินที่เราเห็นตามท้องตลาดนะครับหรือผลิตกันอยู่ทุกวันนี้ออกแบบมาให้สลับถือด้วยมือซ้ายเท่านั้นนะครับ C curve นะครับเนี่ยที่เป็นร่องรูปตัว C นะครับไม่สมมาตรกันครับคือมันจะไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกันนะครับด้านที่เป็นของสาย E นะครับจะต่ำกว่านิดนึงลองวัดดูดีๆนะครับเอาบรรทัดวัดหรือว่าลองตั้งแล้วก็มองดูดีๆนะครับจะเห็นเลยว่าข้างนี้จะต่ำกว่านิดนึงนะครับ ครับด้านนอกก็คือไม่เหมือนกันแล้วใช่ไหมครับ C curve ด้านในก็ไม่เหมือนกันนะครับด้านที่เป็นสายต่ำกว่านะครับฝั่งสาย G ถ้าเราผ่าเข้าไปข้างในนะครับมันจะมี bass bar อยู่นะครับลองมองเข้าไปได้เลยครับตรง F hole นะครับว่ามันจะมีแผ่นไม้นะครับที่มัน ตั้งลงมาอย่างนี้เป็นตามแนวยาวลงไปนะครับลองมองดูได้เลยครับแล้วมองด้านที่เป็นสาย E ครับอีกด้านหนึ่งไม่มีครับอันนี้ bass bar นะครับเพื่อทำให้เสียงจาก สาย G หรือสาย D หรือเสียงที่ต่ำกว่าเนี่ยมีพลังมากขึ้นครับ เพราะฉะนั้นการสลับสายเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าเราจะต้องทำไวโอลินที่มี bass bar ไปอีกข้างหนึ่ง นอกจากนี้ครับยังมีส่วนของ fingerboard นะครับแล้วก็ส่วนของหย่องหรือ bridge นะครับหรือตัวของ nut นะเนี่ยครับตรงที่เป็น จุดที่สายมันพาดลงมานะครับก็ออกแบบมาสำหรับการถือไวโอลินด้วยมือซ้ายนะครับเหตุผล2ข้อที่พูดไปนะครับเรื่องที่1ก็คือการเล่นนะครับซ้ายขวาไม่ได้มีอะไรยากกว่าง่ายกว่านะครับข้อที่2คือตัวของ ไวโอลินนะครับที่ออกแบบมาให้สำหรับคนเล่นด้วยมือซ้ายนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเรามีความจำเป็นนะครับที่จะต้องเล่นไวโอลินด้วยมือขวาถือโบว์ด้วยมือซ้ายอาจจะด้วยเหตุผลใดๆก็ตามอาจจะมี disability ที่เราจะต้องจำเป็นจริงๆที่ต้องถือไวโอลินด้วยมือขวานะครับก็ต้อง ไปหาร้านไวโอลินนะครับที่เป็น custom made build นะครับหรือว่า สั่งจากเว็บต่างประเทศนะครับที่เขาผลิตไวโอลินสำหรับ สลับข้างจริงๆนะครับซึ่งอาจจะมีราคาสูงขึ้นมานิดนึงนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมวิดีโอนี้นะครับสามารถกด like นะครับ comment นะครับถามคำถามมาได้นะครับถ้ามีคำถามเพิ่มเติม subscribe ด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอต่อๆไปนะครับจากอาจารย์ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ